โอเคนะ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แฟนเกม Echocalypse กันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับกาชาของกูรี่นั่นเองนะฮะ โอ้โห สุ่มทั้งหมด 30,000 เพชร โอเคนะฮะ <coughs> เมื่อกี้ก็แค่แกล้งเล่นนะฮะ ไม่มีอะไรทำ ก็กาชากูรี่ก็ย้อนกลับมาให้สุ่มกันอีกครั้งแล้วนะ ผมก็เลย <laughs> เปิดคลิปตรงนั้นนะฮะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แฟนเกม Echocalypse กันด้วยนะฮะ ก็เราอยู่กับ เสียงรถดังจริงๆ เราก็อยู่กับ Story Event นะฮะของ ริเวียนะฮะ Story Event ผู้แทนเสียงสวรรค์นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวแจ้งเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก่อนเนอะนี่ก็เป็นผมจะเอาเนื้อเรื่องของอีเวนต์นั้นๆนะมาทำการพากย์นะฮะ ก็เป็นที่มาของ Story Event นั่นเองเนอะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะฮะ เข้ามาดูใหม่ดูคลิปแรกนะฮะ ก็ภายในช่องเรานะก็ยังมี Story Event เก่าๆนะฮะที่ผมเคยทำการพากย์ไปเนอะ แล้วคอนเซ็ปต์ของการพากย์แล้วก็คือจะพากย์ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆที่ดูกันเลยนะ จะไม่มีการอ่านมาก่อนหรืออะไรนะฮะ ผมจะได้ react ตรงนั้นเลยนะ อย่างเหมือนกับ อีเวนท์ที่แล้วนะฮะของไทซี ฮะอะไรนะชิราฮะเป็นผู้นำกลุ่มประทีป ชิราฮะนี่นะอะไรเงี้ยเอาเฮ้ย spoil นี่หว่าใครไม่ได้ดู <laughs> ใครไม่ได้ดูคลิปนั้นคือโอ้โห spoil ก็ ประมาณนั้นครับสำหรับกาชากุรินะฮะที่เห็นก่อนหน้านี้ก็ยังก่อนนะฮะยังก่อนนี้ผมไม่ได้หมายความว่าจะมีเร็วๆนี้นะ แต่ว่าเก็บเอาไว้ก่อนนะ ก็อาจจะอีกหลายเดือนนะฮะ ถ้าผมยังเล่นเกม Echocalypse อยู่ก็ นั่นแหละ เราไปเริ่มกันเลยดีไหม แต่เดี๋ยวก่อน หากเพื่อนๆต้องการเติมเกมออนไลน์ ร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay ราคาดี ถูกคุ้มครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นเฮมิมอไฟหรือสัญญาขุดและอื่นๆอีกมากมาย หากคิดถึงร้านเติมเกมออนไลน์ให้คิดถึงร้าน PowerPay ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็เรียบร้อยนะฮะก็ ไปเล่นกันจริงๆจังๆดีกว่านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอเตือนเพื่อนๆกันก่อนเลยเนาะ นี่ก็เป็นอีเวนต์ของทางจักรวรรดินั่นเองนะฮะ ที่มีตัว หลักตัวตีนะฮะของ ริเวียเป็นหลักเนอะ อันนี้เป็นย้อนอดีตนะฮะ ไป story ในเรื่องหลักนิดหน่อยนะ ซึ่ง จริงๆแล้วมันเคยมีเปิดเผยตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ดิ นี่ม่านที่4นะฮะของในเรื่องหลักนะ มีเปิดเผยให้ดูอยู่นะ ตรงนี้เลยนะฮะ ก็โซว่าเป็นคนพูดนะฮะว่า สิ่งที่ตัวผมกับอีกคนนึงจะท้าทายนะฮะ เป็นเขาเรียกอะไรไอ้มิเตอร์แรกอะเรียกว่าตัวก๊อปปี้ปะไม่แน่ใจ บอกว่าคนที่ท้าทายต่อไปนะฮะของทางจักรวรรดิก็เป็นเซนต์จูปิเตอร์นะฮะริเวียผู้นำแห่งจักรวรรดินะ ผมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะผู้นำมีกี่คนแต่ว่าผมตีว่าริเวียเป็นผู้นำแห่งจักรวรรดิไปเลยแล้วกันนะ เป็นทั้งพระสันตะปาปานะสันตะตาปากับผู้นำจักรวรรดินะนี่โซว่าเป็นคนพูดนะ เมื่อกี้ก็เป็นข้อมูลข้างต้นนะฮะ ก็นานๆทีเราจะได้มาอยู่จักรวรรดิเนอะไม่รู้ว่าริเวียเนี่ย ไม่รู้ว่าในเรื่องนี้จะมีใครมีบทบ้างนะฮะ จะมีคนที่ยังไม่เคยออกหรือเปล่าเนอะนี่ต้องรอตามชมฮะเริ่มกันเลย พวกเราน่าจะเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะ ท่านชิระฮะ ผู้ปฏิรูปแดนสุริยบุรพา ผู้นำของกลุ่มประทีป เฮ้ อย่ามาพูดตามมารยาทแบบนี้สิ การสื่อสารเลยดีกว่า ฮะ อย่ามาพูดตามมารยาทแบบนี้ในการสื่อสารเลยดีกว่านะท่านโป๊ป คุณน่าจะรู้ดีว่าข้าติดต่อมาหาคุณเพราะอะไร ฟังดูแปลกๆไหม โอ้ ดูเหมือนว่าวีรบุรุษของกลุ่มประทีปที่หนีตายมายังเมืองของข้า จะกลับไปยังบ้านเกิดได้สำเร็จสินะ และคำพูดของข้าไปรายงานแล้วนะ และก็นำคำพูดของข้าไปรายงานแล้วสินะ โอ้อยากให้สมาชิกกลุ่มประทีปคนอื่นที่อยู่ในเมืองของข้ากลับมาหรือเปล่า ไม่ทราบว่ามันหมายความว่า อะไรเหรอ ท่านลิเวียคำพูดเหล่านี้นะ โอ้ก็หมายความตามตัวหนังสือที่ข้าบอกนั่นแหละ สมาชิกกลุ่มประทีปจำนวนไม่น้อย ที่หนีไปยังจักรวรรดิออกัสติน ด้วยเหตุผลหลายประการ เช่นเดียวกับเขาคนนั้น <laughs> หากได้รับความช่วยเหลือจากข้าโอกาสที่พวกเขาจะสามารถกลับไปยังมาตุภูมิได้อย่างปลอดภัยจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก คนที่ถูกส่งกลับมาในครั้งนี้ถือเป็นของขวัญในการพบกันครั้งแรกของข้าไงล่ะ โอ้เราราคาที่ต้องจ่ายคืออะไร เจ้าคงไม่มีเหตุผลที่จะช่วยพวกเราฟรีๆใช่ไหม เฮ้อข้าล่ะชอบนักนะที่ได้คุยกับคนฉลาดเนี่ย ขอเพียงท่านชิระฮะยอมรับเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆของข้าเท่านั้น ข้าก็จะเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์กับคุณในเรื่องนี้เองนะท่านชิระฮะ สำหรับเงื่อนไขน่ะเหรอ อยากได้ก็ไปหาเอาสิข้าทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้สำหรับเงื่อนไขนั่นเหรอ พาข้าเข้าไปในเมืองต้องห้ามของแดนสุริยบุรพาแบบลับๆ และช่วยข้าตรวจสอบพลังดราก้อนหน่อยได้ไหม ฮะ เจ้ารู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่นะ ริเวีย โอ้ ข้ารู้สิ ว่าพวกเจ้าน่ะมีเส้นทางลับในการเข้าออกแดนสุริยบุรพาจากฝ่ายอำนาจต่างๆ และทางการ ข้องอะข้องคืออะไรวะและทางการข้องแดนสุริยบุรพาก็ไม่น่าทราบเรื่องนี้เช่นกัน ในเมื่อวีรบุรุษของกลุ่มประทีปคนนั้น สามารถกลับไปยังแดนสุริยบุรพาได้โดยลำพัง ถ้าเช่นนั้นก็คงสามารถแอบส่งคนของข้าเข้าไปในแดนสุริยบุรพาได้ไม่ยากเช่นกัน ใช่ไหม เฮ้ย ต่อให้ข้าอยากจะแก้ไขสถานการณ์ของแดนสุริยบุรพามากแค่ไหน แต่ก็ไม่มีทางยอมให้มือของประเทศอื่น ยื่นเข้ามาในพื้นที่ของเราได้หรอก ข้อเสนอของเจ้าน่ะ ข้าไม่ เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งปฏิเสธสิท่านชิราฮะที่รัก ข้าไม่ต้องการแทรกแซงสงครามของเจ้าหรอกนะ ข้าแค่ต้องการตรวจสอบข้อมูลข่าวกรองบางอย่างด้วยตัวเองเท่านั้น แล้วก็อีกอย่างเจ้าเนี่ยปฏิเสธข้าจะดีจริงๆเหรอวิญญาณต่างเมืองที่อยากกลับบ้านเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นอาชญากรที่รุกล้ำ ดินแดนของพระเจ้าในแง่หนึ่งเช่นกันนะ เสียงแห่งฟ้าจะมอบ สายฟ้าแห่งการพิพากษาหรือฝนฤดูใบไม้ผลิแห่งการไถ่ถอนให้กับคนยากจนเหล่านั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะชิระฮะ เจ้าหน่อยแน่ เอาละเอาละถึงเวลาตัดสินใจแล้วสิฮีโร่ของกลุ่มประทีป ข้าก็มีเงื่อนไขเช่นกันนะ เจ้าต้องมีผู้ติดตามและเฝ้าระวังโดยสมาชิกกลุ่มประทีปตลอดเวลาและจะไม่ปล่อยให้คลาดสายตาของพวกเราแม้แต่วินาทีเดียวโอเคไหม โอ้ไม่มีปัญหาสิเป็นหน้าที่ของแขกที่จะต้องปฏิบัติตามกฎของเจ้าบ้านกำหนดไว้อยู่แล้วถ้างั้นตกลงเจ้าน่ะยอมรับข้อเสนอใช่ไหม โอ้ยเอาว่ะ ชิระฮะ <laughs> ชักศึกเข้าบ้านฮะเอาว่ะ ตอนนี้เราก็นึกว่าตอนนี้เราได้เห็นนิสัยบางส่วนของริเวียแล้วนะฮะก็ค่อนข้างเป็นคนเจ้าเล่ห์พอควรเลยเนาะเจ้าเนี่ยข้าน่ะชอบคุยกับคนฉลาดนะ โอเคตัดครับ โอเค chapter ต่อไปครับอุ้ยเฮ้ยภาพอย่างสวยเลยคุณ หลายวันต่อมาหน้าชายแดนของแดนสุริยบุรพา โอ้เฮ้ยสวยยังวะสมแล้วที่เป็นประเทศที่ภาคภูมิใจในผลผลิตทางการเกษตรนาข้าวใหญ่ขนาดนี้ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยล่ะ เจ้าไม่คิดอย่างนั้นเหรอท่านเหยียนหลงเหยท่านเหยียนหลิงรองผู้บังคับบัญชาของกลุ่มประทีป โอ้เรียกข้าว่าเหยียนหลิงก็ได้นะฝ่าบาท เรียกข้าว่าเหยียนหลิงก็ได้นะฝ่าบาทลิเวีย ด้านหน้านี้เป็นด่านเมืองต้องห้ามของแดนสุริยบุรพาข้าจะเป็นคนนำพาท่านไปที่นั่นเอง ก็ดูเหมือนว่าลิเวียเนี่ยจะเป็นถึงฝ่าบาทเลยเนาะก็เป็นผู้นำของจักรวรรดินะเนอะก็ <coughs> ถ้าไม่ใช่ระดับผู้นำด้วยกันผมก็จะใช้น้ำเสียงแบบเคารพนิดนึงเนาะ โอ้อย่างนั้นเองเหรอ เจ้าน่ะเรียกข้าว่าลิเวียเถอะถ้ามัวแต่เรียกฝ่าบาทฝ่าบาทแล้วก็ตัวตนของข้าก็จะถูกเปิดเผยแน่นอนสิ แต่ว่าเจ้าคุณหนูเหยียนหลิงท่าทีของเจ้าดูเย็นชาเกินไปหรือเปล่าพวกเรากำลังจับมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่นะไม่คิดจะสนิทสนมกันมากกว่านี้เหรอ โอ้อย่างน้อยข้าก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกับคนอันตรายที่คอยคุกคามคนอื่นนะเมื่อข้อตกลงนี้สิ้นสุดพวกเราก็จะไม่ติดต่อกันอีก อีกอย่างโปรดเปลี่ยนชุดนี้ก่อนที่จะเข้าไปแดนสุริยบุรพาด้วยนะท่านริเวีย อ่ะ <laughs> ตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆกับ <coughs> ทำไมต้องให้เปลี่ยนชุด เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้อะไรมาเมื่อกี้ อ๋อมาถึงก็แจกของขวัญเลย ในท่านของแดนสุริยบุรพานี่กระตือรือร้นจริงๆเลยนะนี่เป็นชุดที่กล้าหาญมากเลยล่ะ โอ้ นี่คือกี่เพ้าเป็นอ๋อน่าจะเป็นชื่อชุดปะนี่คือกี่เพ้าเป็นชุดดั้งเดิมของสุริยบุรพาตอนนี้การแต่งกายของคุณโดด <coughs> ตอนนี้การแต่งกายของท่านน่ะโดดเด่นมาก ภายในเมืองท่านก็คงจะถูกจับได้ง่ายดายแน่นอน โอ้อย่างนี้เลยเหรอคิดไม่ถึงเลยนะว่ากลุ่มประทีปจะคิดรอบคอบแบบนี้ข้ารู้สึกวางใจในฐานะผู้ร่วมงานเลยนะเนี่ย รีบเปลี่ยนชุดเถอะพรุ่งนี้จะเป็นวันตรุษจีนแล้วด่านห่างไกล ยังเพิ่มองครักษ์ลาดตระเวนขึ้นมากไม่น้อยเลยไม่มีเวลาจะมาเสียตรงนี้หรอกนะท่านลิเวีย <laughs> งั้นข้าจะทำตามที่เจ้าบอกก็แล้วกันนะ โอ้อีกอย่างท่านชิระฮะเธอบอกกับข้าว่าให้ข้าพา คุณให้ข้าพาท่านเข้าไปในเมือง ท่านก็จะ ระบุเป้าหมายปฏิบัติการต่อไปเองท่านอยากจะทำอะไรในแดนสุริยบุรพากันแน่ โอ้โหหรือว่าในที่สุดเจ้าก็สนใจข้าขึ้นมานิดนึงแล้วนะ เปล่าข้าก็แค่ต้องคอยเฝ้าระวังไม่ให้ท่านทำอะไรผิดปกติเท่านั้นพวกเราเป็นคนมีหลักการเช่นเดียวกันนะ โอ้ไม่ต้องระวังข้ามากขนาดนั้นก็ได้นะคุณหนูเหยียนหลิงแค่ทำตามที่ตกลงกันไว้ข้าแค่ต้องการ ทราบสถานการณ์ที่แท้จริงของดราก้อนในประเทศนี้ด้วยตัวเองเท่านั้น สำหรับสิ่งที่ต้องทำนะเหรอง่ายมากแค่ให้ข้าพูดคุยกับคนที่นี่ก็เพียงพอแล้ว อ่ะอันนี้คุยเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ เมื่ออีเวนต์ก่อนนะฮะผมเรียกเหยียนหลิงเป็นเหยียนหลงนะฮะผมไม่เห็นสระอิบนรอลิงเนอะเพิ่งมาเปลี่ยนตอนท้ายของภาคนะอันนี้ขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะฮะสำหรับใครที่รู้สึกตะขิดตะขิดนะโอเคตัดครับ โอเคก็มาน่าจะถึง chapter สุดท้ายของ part นี้เนอะเพราะว่าผมตั้งใจจะทำเป็น4 EP เนอะโอเคก็ในบทเทพศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มี3 chapter ใช่ไหมก็เป็น3 EP เนอะโอเค ไปกันต่อครับ โอ้ ดูเหมือนว่าจะเข้ามาอยู่ใน แดนสุริยบุรพาแล้วเนอะ เจ้าของร้านของชำนะโอเค สุขสันต์วันตรุษจีนล่วงหน้าโด้คุณหนูทั้งสองเหรอจากอนว่านี่ท่านไลออนแสดงด้วยตัวเองครั้งนั้นน่ะเหรอ <laughs> ข้าไปดูการแสดงสดภายใน งานที่จัดขึ้นเพียงครั้งเดียวด้วยนะฮ่อฮ่อฮ่อสนุกมากเลย คุณพ่อบอกว่า เสียงเด็กน้อยจะทำเสียงยังไงดีวะเนี่ยคุณพ่อบอกว่าไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องก้มศีรษะคารวะท่านเลออนดราก้อนจะปกป้องทุกคนที่จงรักภักดีต่อจักรวรรดิเอ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ดราก้อนจะปกป้องทุกคนที่จงรักภักดีต่อจักรพรรดิแน่นอนว่าต้องปกป้องข้าด้วยเช่นกันละนะฮ่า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  คุณป้า ถางพูดใครวะ อู้ดราก้อนอยู่ที่ไหนเหรอแน่นอนว่าต้องถูกรักษาไว้ในเมืองต้องห้ามนี้แน่นอน นั่นเป็นเพียงสมบัติแห่งชาติเชียวนะแต่ป้าก็ฟังมาจากคนอื่นที่เขาพูดอีกทีเหมือนกันป้าไม่เคยเห็นดราก้อนจริงๆหรอก ตอนนี้เหมือนเรากำลังสอบถามเกี่ยวกับดราก้อนนะแล้วดราก้อนเป็นอะไรเราก็ยังไม่รู้นะ เป็นไงบ้างล่ะท่านลิเวียเจอข่าวกรองที่คุณต้องการหรือยังแม้ว่าฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระที่เคยได้ยินมาแล้วก็ตามนะ <laughs> ขายเก่ง ก็ <clears throat> ต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะฮะผมไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าเนอะ ได้มาเพียบเลยล่ะ ถังหูลู่ร้านนี้อร่อยมาก โอ้ เจ้านี่พูดคุยกับคนที่ผ่านมาเกี่ยวกับดราก้อนจริงๆหลังจากนั้นก็ กินดื่มและสนุกสนานไปกับทุกที่เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป เธอตรวจสอบอยู่จริงๆเหรอหรือว่าแค่กำลังทำให้ข้าสับสนกันแน่นะ เธอมีแผนลับอะไรกันแน่นะอันนี้เยนหลิงหมายถึงลิเวียนะว่าที่กำลังทำอยู่เนี่ยกำลังปั่นหัวกลุ่มประทีปอยู่หรือเปล่าเนอะ จะว่าไปถนนนี่ดูคึกคืนดีนะดูเหมือนว่าเมื่อก่อนตอนที่ข้ามาเยี่ยมแดนสุริยบุรพาเนี่ย จะไม่มีคนออกมาเดินเยอะขนาดนี้นะเนี่ย โอ้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนี่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีนในฐานะที่เป็นเทศกาล สำคัญที่สุดในแดนสุริยบุรพา ทุกคนจะต้องสัมผัสบรรยากาศของการบอกลาสิ่งเก่าต้อนรับสิ่งใหม่สิ โอ้ดังนั้นคนของแดนสุริยบุรพาก็เลยดูเป็นมิตรกับชาวต่างชาติที่หน้าเหมือนนักท่องเที่ยวอย่างข้าเนี่ยเหรอช่างเป็น <coughs> ช่างเลือกเวลามาตรวจสอบได้ดีจริงๆเลยนะข้าเนี่ย ถ้างั้นเรา มาสัมภาษณ์คนอื่นกันต่อดีกว่านะ ข้าอยากสัมผัสบรรยากาศของแดนเทศกาลในต่างแดนสักหน่อย คุณพึงพอใจก็ดีแล้วนะ โอ้ถ้างั้นคนนั้นแหละเอาคนนั้นข้าจะสัมภาษณ์คนนั้นเอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวสิคนคนนั้นไม่ใช่ทหาร <coughs> คนคนนั้นไม่ใช่ทหารยามหรอกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวสิท่านลิเวีย <coughs> วาร์ปมาที่อื่นเลย เป็นรู้สึกว่าอันนี้ทุกคนน่าจะไม่เห็นนะฮะเพราะว่าผมน่าจะซูม จุดหนึ่งไว้นะไม่เห็นท่านลิเวียนะฮะเพราะว่าชุดมันค่อนข้างล่อแหลมเนอะ <laughs> หรือไม่ก็อาจจะเซ็นเซอร์ไว้โอ้ นี่เจ้าน่ะขอโทษนะข้าขอรบกวนเวลาหน่อยข้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติข้าสนใจในวัฒนธรรมของแดนสุริยบุรพามากก็เลยมาท่องเที่ยวในแดนสุริยะ ก็เลยมาท่องเที่ยวในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะ เอาล่ะ ทหารยามคนนั้นคือใครอ๋อโอเคก็เป็นทหารยามธรรมดานะโอเค เฮ้ยอ้าวงั้นเหรอคุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ โอ้ ข้าอยากเยี่ยมชมวัตถุโบราณหรือหนังสือโบราณของแดนสุริยบุรพาหน่อยนะยิ่งเป็นสิ่งที่สัญลักษณ์ของแดนสุริยบุรพามากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะเจ้าช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมว่าหาได้จากที่ไหนนะ เออ ข้าจะบอกเจ้าให้นะว่าแดนสุริยบุรพาเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน สิ่งที่เจ้าพูดนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยล่ะ โอ้ งั้นเหรอ ไม่มีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษได้เลยเหรอ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะมีสมบัติของจักร ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะมีสมบัติลับของจักรพรรดิอะไรทำนองนั้นอยู่ด้วยสินะ สมบัติลับ หรือว่าเจ้าจะหมายถึงดากอนน่ะ ใช่ใช่ดากอนนั่นแหละ โด่งดังไปถึงต่างประเทศเลยนะ ช่วยบอกข้าหน่อยสิว่าข้าจะไปดูได้ที่ไหนน่ะ เลิกล้อเล่นได้แล้วนะ นี่เป็นสัญลักษณ์ฐานะเฉพาะของท่านเลออน จะนำมาแสดงให้คนทั่วไปชมได้อย่างไรเล่า เฮ้เฮ้เฮ้โอ้นั่นก็หมายความว่า นำของจริงออกมาไม่ได้เหรอ ข่าวลือของเมื่อหลายเดือนก่อนเป็นเรื่องเท็จสินะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครเห็นมันแล้ว หรือ ว่าจะเป็นจริง บอกเจ้าไปก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ข้าเห็นด้วยตาของตัวเองเลยนะ ตอนนั้นท่านเลออนน่ะใช้พลังของดากอนเอาชนะคนชั่วทั้งหมด แล้วก็นำมันไปเก็บรักษาไว้ภายในเมืองต้องห้าม ดากอนถูกฝ่าบาทวางไว้ในใจกลางเมือง ใกล้กับพระราชวัง ที่นั่นมีองครักษ์ยอดฝีมือคอยคุ้มกันอยู่ แม้แต่เข็มเล่มเดียวก็เข้าไปไม่ได้หรอกนะ หากฝ่าบาทยินดี ก็คงจะเชิญดากอนออกมาอีกครั้ง เพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชมในแสงสว่างของมัน ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ามีบุญได้เห็นมันหรือเปล่านะ โอ้ใช่แล้ว ของสำคัญอย่างนี้แน่นอนว่าจะต้องมีแค่ท่านเลออนเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าจะใช้มันได้ยังไง ไม่มีทางนำมันออกมาเมื่อไหร่ก็ได้หรอกใช่ไหม โอ้ เจ้าก็รู้ดีนี่ ในเมื่อตรงกับวันตรุษจีนพอดี บางทีเจ้าอาจจะมีโอกาสได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของดากอนก็เป็นไปได้นะ จงเพลิดเพลินไปกับเทศกาลของประเทศข้าเถอะ เจ้านักท่องเที่ยวคุง โอ้ข้าตกใจหมดเลย ข้าเคยบอกไปแล้วนี่ว่าอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางนะท่านลิเวีย ว้า ขออภัยจริงๆนะ แต่ข้ารักษาสัญญาเป็นอย่างดี แล้วก็ไม่สร้างความขัดแย้งด้วยนะ แค่พูดคุยเท่านั้นเองนะ คุณหนูเหยียนหลิง ช่างเถอะช่างเถอะ ข้าไม่สนใจรายละเอียดแล้ว สรุปก็คือตอนนี้แค่ต้องไปหาที่อยู่กับข้าก็พอ หยุดคิดทำอะไรแปลกๆสักทีเถอะ ข้าพอใจกับผลตรวจสอบวันนี้แล้วล่ะ งั้นก็ทำตามที่เจ้าบอกเลยนะ คุณหนูเหยียนหลิง โอเค EP นี้ก็จบไว้ก่อนนะครับผมเสียงแหบแล้ว ก็เดี๋ยวอันนี้นะฮะจะเป็น สถานการณ์ที่ยากลำบากนะ ก็จะเป็น EP ที่2นะฮะ แล้วก็บทที่3นะจะเป็น EP ที่3นะฮะ ส่วน EP ที่4นะก็จะเป็นเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะฮะทั้งหมดเนอะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ โอเคนะ ก็สรุปในเรื่องคร่าวๆนะฮะ ก็เหมือนกับ ชิระฮะ ผู้นำของกลุ่มประทีปนะฮะก็มีบทอีกแล้วนะฮะ คือผมจะบอกว่าชิระฮะเนี่ยมีบทมา3อีเวนต์แล้วนะฮะ ตั้งแต่อีเวนต์ของ โดโรธีกับกุริอ่ะโผล่มาช่วงท้ายก็จริงนะฮะ แต่บทเขาไม่ได้เด่นมากนะ แล้วก็มาเป็นตัวหลักตัวตั้งตัวตีในอีเวนต์ก่อนนะของไทเซ อีเวนต์นี้ก็ยังจะโผล่มาอีกนะฮะ บทเขาเยอะจริงๆ ก็ร่วมมือกับผู้นำของจักรวรรดินะฮะ ผมไม่รู้ว่าลิเวียเนี่ยเป็นผู้นำจักรวรรดิอะไรนะฮะคือมันจะมี จักรวรรดิออกัสตินนะแล้วก็องค์กรเสียงสวรรค์นะ ไม่รู้ว่าจำผิดหรือเปล่าเนอะแต่ว่าที่แน่ๆคือเธอเป็นพระสันตะปาปาใช่ไหม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะในเรื่องตรงนี้รู้สึกว่าจักรวรรดิก็โผล่มาแค่คนเดียวนะฮะก็มีแค่ลิเวียนะฮะที่เป็นคนของจักรวรรดิเนาะแล้วก็มีคนของแดนสุริยบุรพานะก็มีทิระฮะกับเหยียนหลิงเนาะ ที่เขาบอกมานะ ก็เหมือนว่าทิระฮะต้องการอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็ให้ ผมลืมไปแล้วเขาน่าจะบอกในเรื่องก่อนหน้านี้เนาะ ต้องการให้ลิเวียเนี่ยช่วยนะลิเวียก็ยื่น ข้อเสนอนะบอกว่าตัวเองต้องมาที่เมืองต้องห้ามนะเพื่อดูสมบัติ ของเลออนนะอย่างดราก้อนเนาะก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สงสัยอะไรก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเพจร้านเติมเกมออนไลน์นะ PowerPay นะฮะราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะครับมีของให้เลือกมากมายนะฮะก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเอ้ยอยู่ใต้description เนอะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์นะสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP ที่1นะ ก็มีเซ็นเซอร์กันยับยับเลยเอ้ยไม่ใช่ อ่ะก็น่าจะเซ็นเซอร์มั้งฮะไม่ใช่ ไม่ได้เซ็นเซอร์คำพูดนะฮะก็เป็นเซ็นเซอร์ภาพนะฮะก็ผมไม่รู้ว่าภาพมันจะล่อแหลมไปหรือเปล่าเนอะก็ขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนแล้วกันเนอะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆทุกท่านก็เจอกันใหม่อีก 2 วันนะฮะผมไม่แน่ใจนะฮะ อัน <coughs> นี้ต้องรอติดตามเอาเองแล้วกันนะฮะสำหรับ EP ที่2เนอะก็ขอตัว ไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับ